หนุ่มหล่อนายศิวาท็อป จรณก็ควงแขนแฟนคลับมาฟินกันในงาน F3 Meet&Greet งานนี้หนุ่มท็อปตื่นเต้นเป็นพิเศษเพราะกิจกรรมไม่ธรรมดา
เนี่ยแล้วก็เป็นตัวของตัวเองแฟนคลับผมก็น่าจะ
ต้องออกแล่นเรือใบเป็นครั้งแรกเลยตั้งใจฟังคำบรรยายอย่างลึกซึ้ง จนเป็นกูรูพร้อมเตรียมตัวออกเรือแล้วค่ะ
บอกเลย <laughs> หนักใจ ตอนแรกแดดออกแล้วอยู่ดีฝนก็จะตกแล้ว ตอนนี้ลมพัดแรงมากเลย แล้วเรือใบ แล้วผมเล่นครั้งแรกเลย จะรอดไหม
แต่เมื่อถึงเวลาพายุเข้าลมแรงขึ้นเรื่อยๆ น่ากลัวสุดๆเลยค่ะ หนุ่มท็อปเลยออกอาการโต๊ะกระจายเล็กน้อย
อะเฮ้ยเฮ้ยนู่นนู่นนู่น
ส่วนทางด้านแฟนคลับที่รักหนุ่มท็อปเป็นพิเศษเห็นรูปร่างสูงยาวเข่าดีแข็งแรงแบบนี้ เลยโบกมือ bye bye ปล่อยให้ออกพายเรือผจญภัยอยู่คนเดียว แต่หนุ่มท็อปก็ไม่หวั่นเดินหน้าฝ่าฝน ออกพายเรือท่ามกลางฟ้าแลบแป๊บๆโดยหลังจากนี้หนุ่มท็อปก็จะซุ่มฟิตซ้อมร่างกาย เตรียมรับมือกับละครบู๊เรื่องใหม่ให้แฟนๆได้ชมกันด้วยค่ะ
ตอนนี้กำลังจะเปิดกล้องเรื่องชาติพยัคฆ์นักสู้ครับ ก็อาจจะได้ชมกันประมาณสักปีหน้า